โลตัสเคลียร์มา ตีทางด้านอง tower ครับ ค่อยๆเล่าไปปอชอาฟิเชอร์ตัดทางด้านลิ้นไปได้สตันใหญ่ครับต่อจิมครับผมมีเข้าไปพยายามย้ำดีโกดเซปเตอร์กดเครื่องไปก่อนนี้ จับกระชากมาผมฟิเชอร์ผมก๊อปปี้มาครับเอ็กคาลิเบอร์เวฟฟอร์มก็มาจากวันนี้ครับ และนี่เชนฟอร์สผมไมโครโทนล่างออกไมโครโทนมีบอลวิก้าอยู่อารีนาบัตรเปิดไปกินชีสผมทางด้านไอโอเอาสเปียร์ไปนู่นโอเชนฟอร์สก็ตามต่ออีกทีกดแหวนเขียวไว้ครับโรลลิ่งอันเดอร์ชนเข้าไปที่นั่นไอโอฟิเชอร์ลงไว้เดนดีตายผมเจอบทเจเนนบีฮาร์สปลิตมาเป็นล้านใส่โคนขึ้นไว้เซตอัพ แล้วก็เอ็กโคสแลมหยุดไว้ที่โกติกโกติกละลายครับผมเอาต้าคิวของมิลาเคิลครับโอ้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 ซื้อดันเลยครับมิลาเคิลครับคนเดือด คนเดือดกระชากมิติแล้วนี้ครับจัดหนักไปตีใส่นั่นคิงอาคิงอาตายผมแรมเพจของมิลาเคิลฮะ เรียบร้อยไปครับ งานหยาบจัดจัด และมิราเคิลบอกเข้าตี tower tier สี่ครับจะจบเกมเลยเหรอเนี่ย oh my god ไมโครโทกล่าว well played ให้กับทีมคุโรกี้กล่าว well played เหมือนกัน ทุกคนทำได้ดีแม้ว่าต้นเกมจะไม่ดีเท่าไหร่ แล้วนี้บทยับยับกันไป ฝั่งทางด้านนี้เคลื่อนไปก่อนกับกระชากมาอีกทีครับ วาร์ปหนีไปครับเรือบอลโดต้าหนีฐาน
No, he's just unfair.
เรือบอลโดต้าหนีทหารครับผม จบไปครับ mid lane ครับ จบกลางครับผมตอนนี้ตีด้านเรเดียนเอนเชียนต่อ ยืนยิ้มกันเลยฮะตอนนี้ ไม่มีซื้อเกิดสักคน และเป็นนิกมา สองศูนย์ พูนสวัสดิ์หรือเปล่า โผล่มาครับ last man standing และยังไงดีก็รีมูฟบาดไปเดนดีเกิดแล้วครับผมคิงอาร์เกิด stun ใหญ่ไปครับ นี่ช็อตนี้ให้ทางด้านคิงอาร์ครับผมนี่เราก็บอกสั่งจัดเต็มเลยฮะแล้วก็ วางไว้ผมเดนดีลงไม่ได้เชนฟอนชิงกันยับแล้วกัดฟันครับผมตีด้านโทนตัวใหญ่ตั้งแต่หรือเปล่าไม่ฆ่าคนไม่ฆ่าคนหรือเปล่า จบเกมแล้วครับผม นิกมาชนะไปครับผม ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดครับจบเกม Oh no.